ขอบพระคุณค่ะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะลูกค้าค่ะมีเยอะแยะเลย สยามชัยค่ะลูกค้าจ๋า ใช่
บ้านสำราญตรงนี้เหรอ
ใช่
มิตรภาพนี่เหรอ
ใช่ครับ อยู่มิตรภาพครับ
กับหลวงพ่อกล้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ อยู่ตรงข้ามวัดหลวงพ่อกล้วยเลยครับ
โอเค
มาใหม่ เปิดใหม่ครับ
สามารถเรียนเชิญ
โอเค
เชิญเลยครับ
ได้เลยนะคุณลูกค้า
แสดงว่าน้อง
<chuckles>
สาขาของเรานะคะ
ไม่ใช่คนขอนแก่นใช่ไหม
อ๋อ เขาอยู่มหาสารคาม
แล้วเดี๋ยวนี้เชิญได้เลยนะคะ
น้องอยู่สารคาม <laughs> ไม่
ขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้า
<laughs>
น่าไม่รู้หลวงพ่อกล้วย
เออ
ขอบคุณมาก
ครับครับๆวัดดัง
เลยค่ะ
วัดดังครับ
เลยนะที่เข้าร่วมกิจกรรมดีๆนะคะจากทางสยามชัยของเรานั่นเองค่ะและก็จากนี้นะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวสรุปโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าฟังนะสำหรับเรื่องไทยๆของเรานั่นเองนะคะวันนี้มีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยค่ะคุณลูกค้าสินค้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราค่ะราคาผ่อนเริ่มต้นนะเพียงแค่690
วัดหลวงพ่อกล้วย
บาทค่ะและยังไม่พอนะวันนี้ซื้อสินค้านะจะเป็นคูปองส่วนลดค่ะที่มอบให้กับคุณลูกค้านะคะมากถึง500 บาทเลยทีเดียวนะคะแต่หากคุณลูกค้าซื้อแอร์ของทางเรานะคะจะได้คูปองส่วนลดค่ะไปถึงนะคะมากสูงสุดค่ะถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะได้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแนะนำเลยนะคะในช่วงนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะและวิธีการผ่อนชำระของเรานั้นนะคะก็ง่ายด้วยค่ะใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะนั่งอนุมัติแค่15 นาทีค่ะจากนั้นก็รับสินค้ากลับบ้านไปได้เลยค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะทางสยามชัยเซอร์วิสของทางเราค่ะยังไม่เช็คเครดิตบูโรนะคะแล้วก็คุณลูกค้าไม่ต้องเอา statement มาให้ยุ่งยากนะคะนั่งอนุมัติ15 นาทีจากนั้นก็รับสินค้ากลับบ้านไปได้